หนึ่งวิถีชีวิตที่หายไปของชาวอีสานในยุคปัจจุบันนะคะ ที่เห็นตากำลังเตรียมไม้ไผ่อยู่นี่ ตาสิจักตอกมัดข้าวเด้อค่ะ หลังจากที่เราเกี่ยวแล้วเราก็ใช้อันนี้ล่ะค่ะ ตอกอันนี้ล่ะไปมัด อันดับแรกคือถากเปลือกออกค่ะ ถากเปลือกของไม้ไผ่ออกแค่พอบางๆเลยจ้ะ อย่าถากหลายหรือเอาแค่บางๆพอค่ะ ขั้นตอนต่อมาผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็แบ่งไม้ไผ่นะคะ ให้เป็นชิ้นๆพอขนาดนิ้วมือเนี่ยค่ะ แต่ว่าตาสิเอิ้นเป็นกลีบๆนะคะ ขนาดพอนิ้วมือนะคะ ผ่าออกเป็นชิ้นๆค่ะ เพื่อสะดวกในการจักตอกนะคะ พอเราผ่าออกเป็นชิ้นๆแล้ว เราก็จะถากตรงท้องนะคะ ตรงด้านในของไม้ไผ่ออกนะคะ เราจะบ่ใช้นะคะ เราจะถากเนื้อข้างในของเขาออกค่ะ แล้วเราก็เอามาใส่เครื่องจักตอกจ้ะ อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์จากไม้นะคะ ซื้อจากตลาดนัดค่ะ ข้างในจะเป็นใบมีดคัตเตอร์นะคะ เราก็ดันเข้าไปค่ะ ดันเข้าไปแล้วมันจะออกมาเป็นเส้นๆเลยนะคะ พอเราดันเข้าไป เห็นบ่ค่ะ มันจะออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราจะต้องเอาไปตากแดดก่อนเด้อจ้ะ ตากแดดให้แห้งอย่างดีก่อนจะนำมาใช้นะคะ